สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ฮานอยทุกท่านครับพี่น้อง เอฟ ซี พอพารวยครับ พบกันอีกแล้วครับเช่นเคยครับแนวทางตัวเลขการเสี่ยงโชคกับสลากกินแบ่งรัฐบาลเพื่อนบ้านไม่ว่าจะเป็นทั้งฮานอยลาวพัฒนา รวมไปถึงหุ้นรอบต่างๆจันทร์ถึงศุกร์เลยทีเดียวนะครับ พบกันในรอบของวันจันทร์ที่ยี่สิบสองครับ วันจันทร์ยี่สิบสองสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะ วันจันทร์มีลาวพัฒนานะจ๊ะ ก่อนจะพบแนวทางเรามาสู่แนวทางสี่นอยวันอาทิตย์ใครเฮงใครปังเนาะก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีนะครับ สามตัวแตกตรงๆครับเก้าหกห้าในรอบของฮานอยปกติเนาะเก้าหกห้าตรงๆเลย อ่ะ มาอัปเดตกันครับเฉพาะกิจครับบนมาเจ็ดเจ็ดห้า ล่างสี่สองนะครับ พิเศษเจ็ดหนึ่งเก้าล่างห้าศูนย์นะครับ ฮานอยปกติครับบนเก้าหกห้าล่างสองหก ปิดท้ายฮานอย วี พี ครับศูนย์ศูนย์สามล่างสองสามแม่ สามบนสามล่างเลยพี่น้องเอ้ย เมื่อวางมาทุกวันไม่วางมาเดียวมันออกเลยสองสามเนาะหนึ่งเก้าก็เหมือนกันแม่เจ็บใจที่แท้อ้าว วินเด่นมารัวๆเลยนะครับมาหมดเลยวินเด่นแม้สี่สองมาหมดเลยนะ สี่สอง ห้าศูนย์ หกห้า สองหก ศูนย์สาม สองสามมาหมดเลยวินเด่นเห็นไหมฮะ ท้ายที่สุดแล้วนะครับ ก็ ชุดสามตัวที่ให้ไว้ติดตามสัญญาเนาะเสาร์อาทิตย์ให้สามตัวนะครับปังนะครับรอบปกติฮานอยปกติเก้าหกสามตรงๆเลยพี่น้องอ้าวแตกจ้าแตกเนาะ ยินดีกับพี่น้อง เอฟ ซี เรียงที่ปังเนาะใหญ่ใจอีกแล้ว อ้าวสูตรเจาะสีน้อยครับเก้าหกห้าตรงๆครับเจ็ดห้า หกห้าและสองหกปังปรุเย่กันไปห้ามพลาดลาวพัฒนา มาลุ้นแนวทางทั้งสี่นอยของวัน จันทร์ยี่สิบสองสิงหาคมกันดูนะครับสี่นอยและลาวพัฒนาแนวทางจะเป็นยังไงนั้นใครจะเฮงจะปังเศรษฐีคนใหม่จะเป็นใครเนาะ ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีกับ เอฟ ซี ที่ปังในรอบของวันเสาร์ที่ยี่สิบเอ็ดเนาะ แม่ฮานอยปกติมาตรงๆเก้าหกห้าเนาะอ้าวก็ดีใจด้วยเด้อ แนวทางก็คือแนวทางเนาะมีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดานะครับ ซีน้อยเบิ้ลให้เหมือนเดิมนะครับ ยังไงก็ลุ้นกันต่อเนาะ หลังจากเบิ้ลมาแค่วันเสาร์วันจันทร์จะมาไหมมาลุ้นกันต่อนะครับ เรนเด่นรอบนะจ๊ะเด่นรอบก็ให้ ประมาณนี้นะครับเมื่อวานนี้เด่นรอบนี้โอ้โหแตกระเบิดระเบ้อเลยนะแตกสามตัวก็แตกเนาะสองตัวนี่มา สลับเนาะสลับกันออกมาเลยสลับคู่นะจับวิน เอฟ ซี ที่มาใหม่ก็ ดูแนวทางเก่าๆนะครับตอนดูใน YouTube ว่า เวลาให้วิน เด่นรอบนี้วินยังไงเนาะดูกันดีๆนะครับ ตัวที่ชื่นชอบก็ติ๊กให้เน้นให้นะครับ ก็ใช้วิจารณญาณแล้วก็นำไปใช้ถูกรอบแล้วกันเนาะ ส่วนนอกตารางก็ให้ซ้ำสามห้าห้านะครับ ชุดนอกตารางก็ เน้นให้ติ๊กให้ชื่นชอบตัวไหนนะครับ ลาวพัฒนานะครับลาวพัฒนาให้สี่ตัวอย่างนี้นะครับ ส่วนชุดสองตัวก็ประมาณนี้ชื่นชอบสี่ตัวนี้จับวินได้นะครับถ้าชื่นชอบก็จับวินได้เนาะ สามตัวให้ไว้แค่นี้พอนะครับอ้าว ลองดูนะครับผิดพลาดยังไงต้องขออภัยแนวทางของลาวพัฒนาเนาะเราไม่มีสูตรตายตัวอย่างที่กำชับตลอดเวลาเนาะ วันไหนจับเลขวิ่งได้ปังก็ปังกันจริงๆนะเรา แม่จะแตกสี่ตัวหลายรอบแล้วเนาะอืมเอ้า มาขอให้มาแล้วกันเนาะอ่ะ ขอเองให้ปังครับสี่ร้อยทั้งสี่หน่อยและลาวพัฒนาครับ เฮงๆรวยๆจ้า